ก้าม
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แต่ตาเจแนว สวัสดีค่ะ
วันนี้เกต้า น้อง ตายชื่ออะไรคะ ลำเปาแล้วก็พี่ตีนมาเที่ยวกันนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่
เขาใหญ่
ไม่ใช่บ้านมงจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ดูบรรยากาศสิคะ
กินคน
สวยงามมากๆเลย นี่ไง
ไม่ไม่เขาใหญ่
ดูนะคะนี่นะคะ
เขาที่มันใหญ่
ภูเขาก็จะเป็นภูเขาสวย
ภูเขาต้องแพง่นะ
นี
เขาต้องใหญ่
บรรยากาศด
ไม่ใส่แมสอะ
ี
ทำไมไม่แกต้อง
ค่ะเกต้าบรรยากาศดอกไม้ในละในสวนเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากเลย สวัสดีค่ะวันนี้แค่จะมารีวิวโรงแรมแล้ว
ค่ะ ตอนนี้เกต้าอยู่ที่วานาวารีรีสอร์ท นะคะ
มามามาเพิ่มเพิ่ม ที่อยู่ที่ไปเล่นน้ำตก
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูห้องกันเลยนะคะ ไปดูห้องใครก่อนดีคะ
เอาไปก่อนจานอ่ะ
มา เดน
ของตัวเองเยอะแยะ
อู้อู
แล้วมีแล้วมีคนแล้วมีค ที่ห้องห้องเราเป็นแบบนี้
ก็เอเข้ามาถึงก็จะห้องน้องปายก็จะมีเตียงสองเตียงนี่ ปายนี่นะคะ
แต่จะไปดูห้องเกตาลีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ค่ะ นี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไป
ค่ะ เดี๋ยวพี่เกต้าจะพาไปดูอะไรคะ
เดี๋ยวห้องน้ำแต่แต่แต่มันจะไม่หรูนะมันจะไม่มีอะไรที่มันเอง
ค่ะ นี่ก็คือห้องน้ำเอง
แต่ไม่มีอ่านไม่ใช่
ค่ะ ไม่มีเอกก็จะขี้ค่ะ
นี่มาดูห้องเก่ต้ากัน
<laughs> นี ค่ะ ไป ห้องน้องปายก็จะสามารถที่จะ
ต่อกันได้มันจะทะลุกันเลย
ทะลุกันเลย นี่ก็คือห้องพี่เกต
ตั้งแต่ไม่จะมันจะมีเตียงเดียว
ค่ะ โอ้โห นี่ไง
อันนี้ดู
อุ้ย ตู้อะไรเนี่ย
ตัวชี
ตู้ฉี่ <laughs> ตู้แช่ นี่ ค่ะ โอเค
ไม่อันนี้ใส่ แล้วก็เข้ามาดูข้างใน
ฮะ
ตกใจ
เอ้ย
นี่ มาดูคนฉี่ฉี่ไม่เหลืองด้วย
ว้าย ว้าย
และฉี่และฉี่ไม่เหลือง ดูสิเอามารองเท้าพี่ไหมจบไปจบ
ค่ะ อันนี้คะ มีกระจก โอเค เดี๋ยวเราจะไป เล่นน้ำกันต่อนะคะ ก็มาทำอะไรคะ
ตอนนี้เรามาเล่นน้ำตอนตอนเราพาไปดูห้องเราใช่ไหมแล้วเราจะมาเล่นน้ำกัน
โอเค นี่ก็คือสระว่ายน้ำ
คิดว่าตรงนี้มันลึกไหม
ลึก ระวังนะ
เดี๋ยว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 ทำเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเอง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเลย มาต้องมาดูกันเลยตัวดู มาเก็ตอ่ะเดี๋ยวไปฝึกสอนอะไรตัวเดี๋ยวก่อนน้ำมันเย็น ไม่ไม่ เดี๋ยวไม่ พี่ปินมองพี่ลองมาจับมือปลาดิ พี่ลองมาจับมือปลาดิ นี่เหลือ นี่เหลือตัว ไม่จับปลาที่ลง น้องไปพี่จะสอนลอยตัวไม่ไม่อันตราย
เออ
อุ๊บอุ๊บ
อุบะ <laughs>
นี่คือการลอยตัวแบบ ของชั้นลำเปล่า เดี๋ยวเลย เบ๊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  เบ๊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  เย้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 
เอาไปทะเลาะกับกบอีก เกต้าไปจุ๊บซีเขาจะเป็นเจ้าชายไหม
มันเยอะ
ตกลงมามีพายหรือว่าตีนเข็นน่ะ ตกลงพายเองหรือว่าตีนเข็น ว้าว หมุนด้วย ดิฟดิฟ ดูหน้าหม่ามี้มีความสุขมากเลยนะ <laughs> ไม่เอา เดี๋ยวจม <laughs> จะมาถึงไหมวันเนี้ย
นี่ไปอยู่ไกลๆเรือได้โปรดไปอยู่ไกลๆเรือขอร้อง ดาดิดา ดาดิ โอ้จะหมุนซ้ายหมุนขวา แม่ต้องไปนั่งท้ายเรือ ปั่นแม่จำได้ไหม เออชนตอนท้ายแล้วไม่ลง ไม่ลงเลยไม่ได้นะลูก แม่ต้องไปนู่นให้ได้ สัญญา
ไปกันก่อน
พระอาทิตย์ก็ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็แบบนอนเลยอ่ะ
โอ้มีคนอยู่ตรง
อืม
นอนไม่ได้ใช้ชีวิตอะไร
นู้นน่ะ
อืม
เลย
โรงแรมเราไหมรีสอร์ทเราไหม
บายไม่หนาว อากาศเริ่มเย็นแล้วอ่ะ
อากาศเริ่มเย็นแล้วหนาวใช่ไหมลูก
ไม่ถึงละ อากาศเราเปาเริ่มไม่เย็นแล้วอ่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
เริ่มร้อนแล้วใช่ปะ
นี่คืออะไรคะ
ใช่ตอนนี้พี่เจเริ่มร้อนแล้วอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยมันเป็นเชือกเหรอการกู้ชีพโอ้พี่ตินฉลาดอ่ะ
โน อันนี้คือพาเด็กๆไปข้างบนเหรอ
ไม่อันตรายมากเลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ไม่
ตินพาเด็กๆเดินไปนู่นเราก็ไหลมานะจะรอตรงนี้ไป อู้พาเด็กๆเดินไปนู่น ไปก่อนตอนนี้ไปก่อนไปแล้วเดินไปนู่น
พี่ตีนมาตรงนี้นะ
นี่เข้าทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้เข้าทางนี้
มาทางนี้เร็ว ว้าว มา
ตุ๊กตาจะการตามไปเก็บตรงนู้นเหรอ
ไปเลยลอยไปเลย เอาพี่ตีนไปคนเดียว
ลำเปา
เนี่ยเดินเข้าไปทางนี้มา มา
แล้วเอามือจับ
What the hell? แล้วมันแรง
ตกลงจะไปไหมนี่จะไปไหม
ไปไปไป
เกต้าปล่อยมือลำเปา นี่คุณพ่อจับไว้จับมืออังซาไว้
Greta Channel อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ